เขาน่ารักอ่ะอุ้ย ชอบเขา มึงมีสิทธิ์อะไร มึงไม่ต้องมาทำหน้าตาแบบนี้ใส่กู ไม่มาสักทีวะ อ้าว
เพื่อมือดีจะฉกเธอไป กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงในระยะที่ใจสั่น
อะไรจะได้เมียแบบนี้สักที วะ เฮ้ย
ก็ได้แต่คอยเธอไม่หลอกกันจำได้ไหมที่บอกฉันจะได้พัทยานะ
อะไร อะไร โจ้ไปเลยเขาจะอยู่กับแฟนเอ้ยเขาจะ อยู่กับดูติ๊กต็อกโอ้โห โอ๊ย อยากไปดำน้ำ
ติดดำดำดูเลย
ดู โอ๊ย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 เจ็บ เจ็บเลย ดูที โอเคนะครับคนดูวันนี้เราก็มาอยู่กับเว็บตำนานนะครับเว็บขั้นเทพนะครับคนดูนะวิธีการเติมเงินนะครับมาดูคลิกเข้าไปตรงนี้ปั๊บแล้วกดเติมเงินเลยนะครับวิธีการเติมเงินเนี่ยก็จะมี True Money Wallet แล้วก็เป็น Wallet Gift แล้วก็เป็นบัตร True Money นะครับคนดูแล้วก็อะไรต่างๆอีกมากมายเลยนะครับคนดูนะวันนี้นะคนดูนะผมจะมาเล่นเกมสุ่มของรางวัลนะครับเป็น Lucky ซี เอส โอ นะครับคนดูนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาดูกันนะครับคนดูว่าผมเนี่ยงบหนึ่งร้อยบาทนะครับคนดูนะผมจะได้อะไรบ้างนะครับถ้าผมแล้วครับไปเลยทีแรกกูขอแบบชิวๆที่ ซี เอส โก อ่ะดิเอาจังหวะนี้ครับชิคาโก้หรือเปล่าโอ้โหเฮ้ยเอสุด หลังจากสุ่มเสร็จนะครับให้กดเข้ามาที่แลกของรางวัลได้เลยนะครับคนดูนะแล้วก็กดปุ๊บ โอเคนะครับพอเราแลกของรางวัลเสร็จของรางวัลก็จะเข้าไปที่กล่องจดหมายเลยนะครับคนดูนะปั๊บพอเข้ามาแล้วนี่นะครับคนดูนะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เพชรเดี๋ยวผมจะลองไปเติมโชว์เลยนะครับนี่นะครับคนดูนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรก็เข้ามาสู่ตัวผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆแล้วครับคนดูสำหรับเวฟขั้นเทพนะครับ
Two thousand years later.
ใจ ตอนมาสิ่งใด คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตยังไงเป็นภรรยา และเธอยังมีใจ
ยาเจ็บนะเว้ย แล้วมึงอะไรของมึงเนี่ย ยาโอ้ยโอ้โห เฮ้ยดีนะกูหลบใจ ดีนะกูมีเส้นความไวอะไร มึงนี่เนาะมึงไม่เอาเหรอน้องสะใภ้แบบเนี้ยโอ้โหแบบทั้งคืน เจ็บยา
นี่นี่เดี๋ยวถ่ายนี้ให้ดูบ้างกันนะ
อยากกับแต่ใหญ่อะอุ้ยอุ้ย เจ็บเจ็บปะ นายเป็นไรวะ
เนี่ยแบบนี้แบบนี้ดูได้นะแบบเนี้ย
ควันขโมงเอาไปดูนะ แล้วแบบบุ้มบัมซัมเบ้ โอ๊ยเจ็บ ดูกับนมโอ๊ยไม่ใช่ดู นี่ดูแบบเนี่ยน่ารักที่สุดเลยเนี่ย ไปนั่งนู่นไปไป กูจะหาน้องสะใภ้ไม่ใช่ เอามึงไม่เอาเหรอน้องสะใภ้อะ แบบเอามาแล้วแบบอยู่ห้องบื้อ โอ๊ย
มึงไม่ได้จริง
อย่าอย่าอย่าเธอมาจุงมาจ้าอะไรอ่ะ มาจุบนี่มา
君の虜になってしまえばきっと。
จะฉกเธอไป กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึง
อยากได้เมียแบบนี้จังเลยวะ
เธอช้าก็กลัวจะไม่ได้การ โอ้โหน้องเจอแค่เพียงครั้งแรกที่ฉันก็หลงมันโดนของ
ขออนุญาตแอดเฟซนะครับสุด อย่า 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 อุ้ยเจ็บเนาะ
เอาไอ้โซโลไป ไม่จ๋าไม่ดีเลย
กูจ๋าโคตรทุเรศอ่ะอีเหี้ยเนี่ยอะไรเนี่ยออกไปเออไม่แอดหรอกกูจะขายทิ้งอยู่ อุ้ยอันนี้แอดเพิ่น
เนี่ยเนี่ยดูดู
โอ้ยโอ้ย อีกะเลียง อย่าไป เดี๋ยวโคตรเสียเวลาเลย อุ้ย
กดรายงาน
ไม่เอากดไลค์ ปั๊บ
แต่ห่วงเธอมากกว่าสิ่งนั้น
อยากอยากจุบเขา เขาน่ารักเกิน
ถามเขาด้วยว่าเขาอยากจุ๊บป่ะ
เขาอยากจุบกูทำไมดูหุ่นหุ่นกูก็ดี
โอ้ ยทุเรศอ่ะเลย
เขาไม่ชอบผู้ชายหุ่นดีเหรอหุ่นดีมีซิกแพค อุ้ย อย่าไปหาเขา ขอแล้วนะ ขอคนนี้คนเดียวเลยแอดเฟซ
แอดดิ้ง กดรายงานเฟซ
อะไรชอบอยากดูชอบคลิปเนี้ยไม่รู้เป็นไรอะ โอ้ เอา ไปเลยครับงี้มีแฟนแล้วไปโอ้โห
แค่ความจริงใจมาฝาก เธอช้าก็กลัวจะไม่ได้การ โอ้โหน้องเจอแค่เพียงครั้งแรกที่ฉันก็หลงมัน ก็มีแค่ความจริงใจ เธอช้าก็กลัวจะ
มันล้มเลยนะเว้ย
โอ้โหน้องเจอแค่เพียงครั้งแรกที่ฉั
ชอบเขา
ก็มีแค่
เขาน่ารักอ่ะอุ้ย
ใจ
ชอบเขา
ก็มีแค่
มึงมีสิทธิ์อะไร
ใจ
มึงไม่ต้องมาทำหน้าตาแบบนี้ใส่กู
เธอช้าก็กลัวจะไม่ โอ้โหน้องเจอแค่เพียงครั้งแรกที่
แม่งทั้งน่ารักทั้งหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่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 ย
ดี
ไม่เอามีสิทธิ์อะไรหรอไป ฮัลโหลเธอ
ฮัลโหล เออว่า
ทำอะไรอ่ะเราคิดถึงจังเลย
คิดถึงอะไรปกติไม่คิดถึง
เธอพูดพูดเบาๆหน่อยนะพอดีแบบมีคนมาบ้านเราอ่ะ
ใครมา
พี่สาวเราเอง
แอบคุยอยู่เหรอ
เออแอบคุยอยู่
อ๋อ
แล้วแล้วเธอทำอะไรอ่ะเธอคิดถึงเหรอวะเนี่ย
คิดถึงดีก็รอโทรมาอยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวมันก็จะกลับแล้ว
อ๋อ ให้รีบกลับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้าไม่มาสักทีวะ อ้าว แบบอีแบบอีแบบกูเคลียร์ก่อนอีหอยร้องจริง อะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยเอาเอาเอาดูดิเอาดูดูดูโอ้ย อย่าเอาเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยเอาเอา เอาโอ้ยเอาเอาเอาขอโทษไม่เอาอย่าร้อง อะไรนี่ เฮ้ย acting ดีว่ะเฮ้ยแสดงเนียนนะเนี่ยเหรอ เอาอีอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้เอาเพื่อนเนื้อโทรหาเพื่อนเนี่ย โอ้มึง ไม่โทรหาเพื่อนเตรียมกันเอาดูแชทก็ได้ให้ดูแชทก็ได้เนี่ยเอา โทรหาเพื่อนเตรียมกันเฉยๆไอ้ยิ้มก่อนยิ้มก่อนเดี๋ยวคนดูเข้าใจผิด มาคนดูคือตอนเนี้ยผิดผิด step แล้วอันนี้ผิด step แล้วย้อยร้องจริงเนี่ยผิด step แล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคนดูมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งหาเรื่องใส่ตัวใส่ซ้ำอีกแล้วเดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวยาวกูบอกเลยแค่นี้แหละโอเคถ้าชอบขอห้าพันไลค์เชี่ยให้กูเถอะนะขอร้องอ่ะ สัตว์ไปแล้ว
バッコメイドイ。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got time for no thought ass bitch, yeah, I just want you, shotgun with the clip. Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip.